สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Double Clutch Basketball ผมที่จากช่อง Yellow NBA และในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเทรดต่างๆ ที่ถ้าเกิดขึ้นจะช่วยให้เลเกอร์ชนะเพิ่มขึ้นครับ แล้วก็มีโอกาสมากขึ้นในการชนะแชมป์ก่อนอื่นเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ให้กับช่อง Double Clutch ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ชอบวิดีโอนี้และต้องการฟังวิดีโอจากผมเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถไปดูกันได้ที่ช่องของผมนะครับ Yellow NBA เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราไปดูเทรดแรกกันเลยครับ ในเทรดนี้เนี่ยจะมีผู้เล่นคนคนหนึ่งที่ Lakers พยายามปั้นครับ นั่นก็คือ Talen Horton Tucker THT นั่นเองครับ เขาเป็นผู้เล่นที่เก่งนะครับ ผมคิดว่าผมยังเชื่อมั่นว่าเขาเป็นผู้เล่นที่เก่ง และยังพัฒนาได้อีกเยอะ แต่ตอนนี้คือ win now สำหรับ Lakers ครับ เขามี LeBron James ที่กำลังจะเกือบที่จะเกษียณแล้วครับ อายุตั้ง 37 แล้ว ต้องเทรด THT ไม่ก็ Russell Westbrook ครับ ถ้าเทรดเต่าไม่ได้ก็ต้องเทรด THT ซึ่งผมคิดว่าเขาจะเทรดคู่ไปกับ Kendrick Nunn ไปเลย เพื่อได้ Myles Turner นั่นเองครับ ถ้าถามว่าทำไม Lakers กับ Indiana ควรทำเทรดนี้ นั่นก็คือ 1 Indiana Pacers ครับ จะได้ผู้เล่นอย่าง THT ที่สามารถเอาไปปั้นต่อจาก Lakers ได้เลยครับ เขาเป็นผู้เล่นที่ยังไม่ถึง 25 ปีเลยครับ ยังอายุน้อยยังมีโอกาสพัฒนาได้อีกเยอะมาก และอินเดียนาต้องการสร้างทีมอยู่แล้วนี่ครับ ก็เอาไปก็ดีเลยครับ 2. ได้ Kendrick Nunn ครับ ถึงตอนนี้ Kendrick Nunn กำลังเจ็บอยู่เนี่ย เขาเป็นผู้เล่นที่ยิงเก่งมากเลยนะครับ สามารถยิงทั้ง mid range กับยิงวงนอกเป็น 3 แต้มได้เลยครับ ส่วนถ้าถามว่าทำไม Lakers ควรดีใจกับเทรดนี้ก็ง่ายๆครับ ได้ Myles Turner Myles Turner เป็นเซนเตอร์ที่ดีมากครับ AD ไม่ชอบยืนเซนเตอร์ใช่ไหมล่ะครับ ก็ไม่ต้องยืนช่วงนี้แอนโทนีเดวิสก็บาดเจ็บอยู่ครับ ตอนนี้เขาก็เอามาทดแทนได้ Myles Turner เป็นเซนเตอร์ที่เก่งมาก สามารถยิง 3 แต้มได้ถึง 35%สามารถเข้าวงในทำแต้มได้ เป็นคนที่ป้องกันดีมากตรงกับระบบของ Los Angeles Lakers เลยครับ เนื่องจากการชนะแชมป์ของ Lakers 2 ปีก่อน ก็ชนะเพราะว่าการเล่นเกมป้องกันที่ดีเยี่ยมครับ ได้ทั้งหมดนี้ด้วยการเสียผู้เล่นแค่ 2 คน นั่นก็คือ Talen Horton Tucker กับ Kendrick Nunn ครับ เรามาดูเทรดที่ 2 กันเลย เทรดที่ 2 จะเป็นเทรด 3 ทีมนะครับ ระหว่างทีม Toronto Raptors Los Angeles Lakers กับทีม Philadelphia 76ers ครับ แน่นอนอยู่แล้ว Lakers ต้องเสีย Russell Westbrook ส่วน Raptors ต้องเสีย Pascal Siakam และ Philadelphia ครับต้องเสีย 2 คนนั่นก็คือ Ben Simmons และ Tobias Harris ถ้าเทรดนี้เกิดขึ้นจริงเนี่ย Philadelphia จะได้ผู้เล่น 2 คนคือ Russell Westbrook และ Pascal Siakam ส่วน Toronto Raptors จะได้ Tobias Harris และทีม Los Angeles Lakers จะได้ Ben Simmons ครับ ถามว่าเทรดนี้ดียังไง มาเริ่มกันที่ 76ers จะได้เอา Ben Simmons ออกจากทีม Tobias Harris ก็เป็นผู้เล่นที่เล่นเก่งนะครับ แต่ฟิลลี่ก็มีข่าวล่าสุดว่าอยากเทรดโทไบอัสด้วย ได้เทรด 2 คนนี้แถมได้รัสเซลเวสต์บรูกกับพาสคาลเซียคัมได้ point guard อย่างรัสเซลเวสต์บรูกก็ดีกว่า Ben Simmons ละกันที่ไม่ยอมเล่น เอา 2 คนนี้ไปร่วมทีมกับ joel embiid บอกเลยน่าจะประสบความสำเร็จมากครับ Toronto Raptors ก็จะได้โทไบอัสแฮร์ริสครับ เป็นผู้เล่นที่เล่นเก่งมาก มีประสบการณ์เพลย์ออฟอยู่ไม่น้อย เขาจะช่วยทีม Toronto Raptors ได้อย่างแน่นอนครับ ส่วนการที่ Ben Simmons จะไปอยู่ทีม Los Angeles Lakers แฟนๆ Lakers อย่าเพิ่งข้ามเทรดนี้นะครับ เทรดนี้ก็น่าสนใจมาก เนื่องจาก Ben Simmons ถ้าลบดราม่าทุกอย่างนั้นออกเนี่ย เขาเป็นผู้เล่นที่เก่งมากนะครับ ทั้งการทำแต้มในวงในที่ดีมากถ้ามีความมั่นใจ ทักษะการส่งบอลที่หลายๆ คนไม่มี แล้วอย่าลืมจุดเด่นของเขาด้วยครับ เกมป้องกันนั่นเอง เขาสามารถป้องกัน point guard เกือบทุกคนในลีกได้ เนื่องจากเขาสูงเกือบ 7 ฟุตแล้วเป็น point guard ครับ เรามาดูเทรดต่อไปกันเลยครับ ผมเชื่อว่าแฟนๆ Lakers หลายๆ คนจะไม่เอาเทรดนี้ เนื่องจากต้องเสียผู้เล่นตั้ง 4 คนเลยนะครับ เพื่อได้ Harrison Barnes คนเดียว โดย 4 คนนั้นก็คือ 1 THT 2 Kendrick Nunn 3 Kent Bazemore แต่คนสุดท้ายที่ต้องเสียไปผมคิดว่ายังไง Sacramento Kings ก็ต้องขออยู่แล้ว นั่นก็คือ Austin Reaves ครับ ผมรู้แฟนๆ Lakers หลายคนไม่เอาเทรดนี้แน่นอน เนื่องจากการที่ต้องเสีย Austin Reaves ด้วยครับ ถ้าผมเป็นแฟนคลับ Lakers แล้วเทรดนี้เกิดขึ้นในชีวิตจริงเนี่ย ผมจะดีใจนะครับ เนื่องจากได้ Harrison Barnes ผู้เล่นที่มีประสบการณ์เพลย์ออฟมากมาย เคยเล่นใน NBA Finals มาแล้ว ถึงต้องเสียผู้เล่นหลายๆ คนในทีมบวกกับ Austin Reaves ซึ่งมีอนาคตใสมาก แต่ก็ต้องจำไว้ครับ Lakers พยายาม win now อยู่ตอนนี้ ไม่ใช่กำลังสร้างทีม เราพูดถึงเทรดนี้แล้วเราไปดูเทรดต่อไปกันเลยครับ เทรดนี้มีข่าวในชีวิตจริงครับ Russell Westbrook กลับไปทีม Houston Rockets ส่วน John Wall มาทีม Los Angeles Lakers ครับ ถึง John Wall น่าจะเข้าระบบ Los Angeles Lakers มากกว่า Westbrook เนี่ย ผมคิดว่าเทรดนี้ไม่น่าจะคุ้มครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ถ้าแฟนๆ Lakers คนไหนกำลังดูอยู่ และต้องการแสดงความคิดเห็นเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เราไปดูเทรดต่อไปกันเลยครับ เทรดนี้เกี่ยวกับ Ben Simmons อีกแล้วครับ Ben Simmons จะมาอยู่ทีม Los Angeles Lakers พร้อมกับ Jaden Springer และ Isaiah Joe ส่วน Westbrook ก็จะไปอยู่ทีม Philadelphia 76ers ครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ผมไม่ได้พูดถึง Jerami Grant ครับ เพราะผมคิดว่าไม่น่าจะมาอยู่ Lakers แน่นอน หรือแฟนๆ Lakers บางคนก็บอกว่าเทรด AD ไปเลยดีไหม หรือจะมีบางเว็บที่บอกว่า Lakers พยายามได้ Buddy Hield มาร่วมทีม ซึ่งถ้าท่านผู้ชมคนไหนมีไอเดียอะไรการเทรดอย่างไร มีความคิดเห็นอะไรในวิดีโอนี้ไหม ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมก็น่าจะต้องสรุปเพียงเท่านี้ครับ เทรดต่างๆที่ผมพูดไปในวิดีโอ ผมคิดว่าเทรดพวกนั้นถ้าเกิดขึ้นน่าจะทำให้ Lakers พัฒนาขึ้นครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมคิดว่า Lakers ยังมีโอกาสชนะแชมป์ แต่ตอนถึงเส้นตายการเทรดต้องทำอะไรหน่อยนะครับ เพราะถ้าไม่ทำอะไรแล้วก็ยังเล่นแบบนี้อยู่เนี่ย ผมคิดว่า Lakers ไม่มีทางชนะแชมป์ปีนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้กับช่อง Double Clutch แล้วก็ช่องของผมด้วยนะครับ Yellow NBA ก็ต้องขอขอบคุณพี่ก็ Double Clutch ด้วยนะครับสำหรับโอกาสนี้อีกครั้ง แต่สำหรับวันนี้ผมขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ เราเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย